แล้วกระเป๋าตังค์
แล้วเห็นตรงไหน
จอดมอเตอร์ไซค์ตรงนี้แล้วก็เห็นกระเป๋าวางอยู่ตรงนี้ค่ะ
ตรงไหนนะ
ค่ะ
อยู่กลางถนนเลยเหรอ
ค่ะกลางถนน
อยู่กลางถนนเลยเหรอ
ค่ะ
แล้วทำไงเราเดินไปเก็บ
ก็เลยบอกลูกยืนอยู่นี่แต่แม่จะไปเก็บแม่ก็เลยเดินไปเก็บ
แล้วช่วงนั้นไม่มีคนเหรอ
ไม่มีคนค่ะมีแต่รถวิ่งอย่างเงี้ยค่ะรถมอเตอร์ไซค์ก็เหยียบไปอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยเหยียบ ค่ะเนี่ยรถมอเตอร์ไซค์ก็เหยียบอย่างนั้นนะคะ เหยียบ
มีรถเหยียบเลย
ค่ะ
แล้วมีตังออกมาไหม
ไม่มีตังออกค่ะมีแต่กระเป๋า
เหรอ
มันเปิดอ้าแต่ว่าคนคิดว่ามันเป็นของเก่า
แล้วเรามาทำไมที่เนี่ย
ค่ะ
ไม่ได้เรามาที่นี่หรือว่าเราเห็น
ค่ะมาที่นี่เราจะกินโจ๊กร้านนี้
อ๋อจะกินโจ๊กเลย
ค่ะ
เลยไม่ได้กิน
ค่ะเลยไม่ได้กินเก็บกระเป๋าตังค์ได้ก่อน
โอเค
ค่ะ
ส่วนทางฝั่งมีตังค์นะส่วนทางฝั่งมีตังค์
ส่งมอบให้
โอ้เป็นปึกเลยนะ
บึกเลยครับ30,000 กว่าบาท 10,630 บาทครับ
หมด 30,630 บาท
เทมหนึ่งใบ
บัตรมีในกระเป๋ามีบัตรATM หนึ่งใบ
ครับแล้วก็หมายเลขโทรศัพท์ญาติหนึ่ง
โอเค
คุณลุงนั่งก่อน
ว่ามาทำผลยังไงคุณลุง
นั่ง
ชื่ออะไรนะ สะอาด สะอาด นามสกุล
ผมมือเปื่อย
คนทะเลแล้วก็ลืม โหลืมทำไมลุงไม่ไปฝากแบงค์ฝากอะไร
ทำไม่เป็นต้องรอลูก
ตังลูกแน่นอนนะ
นับ
แล้วแต่ครับ
แก่ก็ได้ครับมันจะรับไปแล้ว
ให้แบงค์รับแล้วก็ให้ร้อยเวรรับอีกทีหนึง
พอดีน้องเขาเก็บตังค์คืนเจ้าของได้30,000 กว่าบาทค่ะเขาก็เลย อยู่สถานีตำรวจ
5ค่ะ
25,000
25,000เนาะเดี๋ยว
1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20
มีตั้งหลาย
21 22 23 4
แบงค์
135ใบ
3,500
แล้วก็แบงค์50 100แบงค์
แบงค์ร้อย
100 3,500
3,550
2ใบ
แบงค์52ใบ
10
เก่านะ
เก้าหนึ่งใบ
หนึ่งใบครับ มีเทมด้วย
มีเงินเท่าไหร่ครับ
ไม่มีตังค์ครับไว้
ไม่มีตังค์ตำรวจพาไปดูได้ครับ
เดี๋ยวกล้องนี้ครับ อ่ะหายไป
ดัง
พูดเลยลูกเรื่องกันขอให้ลูกเป็นเด็กดีตลอดไปบอกเลยลูก
ตังค์ดีนะ อย่าไม่เจอแบบคนหนูนะ
น่ารักจังเลย
ไปทุนการศึกษาลูก
ลุงใจดีจริง ลุงใจดีจริง
ขอบคุณนะคะลูกสาว
ขายเก่ง ลุงขยัน
เอาบินเมื่อเช้าให้นักข่าวดูด้วยให้อาก็ดูด้วย
ประจำวันรับเป็นหลักฐาน